สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอวานะคะ ก็อยากจะมา รีวิวคอร์ส Find Your Destiny นะคะ ที่ได้เรียนมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจมาก เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นทรัพยากรของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงาน จนถึงปัจจุบันเนี้ยเราได้ผ่านประสบการณ์มากมายในชีวิต ผ่านทักษะต่างๆ เราจะต้องกลับไปทบทวนแล้วก็เก็บเกี่ยวมันมาค่ะว่าเพราะว่าทักษะเหล่านั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณค่ากับเรามากๆเลย แล้วมันก็จะใช้เป็นทรัพยากรที่สร้างมูลค่าให้กับตัวเราเองได้อีกมากมาย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะลืมมันไป หรือ ละเลยมัน เพราะว่าเราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทำงานเราต้องมีทักษะมีประสบการณ์ แต่วันนี้เราได้กลับมาทบทวนเราเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น และเราจะต้องเต็มใจที่จะออกเดินทางให้กับชีวิตของเรานะคะ เพื่อที่จะไปค้นพบสิ่งที่ดี มากกว่าทุกวันนี้นะคะ ถ้าเราเต็มใจที่จะออกเดินทางเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และเราจะต้องไม่ต่อต้านค่ะ สิ่งที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะคะ ถ้าเราต่อต้านมันก็จะทำให้เรา หมดพลัง แต่ถ้าเรามองว่าปัญหานั้นคือโอกาส คือทรัพยากรที่จะทำให้เราสร้างมูลค่าให้กับตัวเองได้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณโอปป้าอิสานนะคะ ที่ทำให้พี่เนี่ยได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็จะเอาทรัพยากรเหล่านี้กลับมาสร้างมูลค่าและคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี